เที่ยง59 นาทีจดไว้
อ้าว ครับผม
เที่ยง59 นาที
เที่ยง29ค่ะ
เที่ยง29ประกาศจดปะยืมประกาศเอาประกาศเปิดในช่องนี้ที่ต่อ
เอาเฉพาะตอนที่มันตีนี่ก็พอแล้วเนาะ
โอ้ยจะต่อแล้ว
เนี่ย เที่ยงเสาร์
เนี่ย เพราะว่า
เราเอาว้างไงนะ ขาลงขาลงมันก็มายอมลงเขากระจ่องกอบ
เรา
12 จุดเท่าไหร่ก็
ขามันลงอ่ะ
อ๋อเราพี่เราลอง
29 นาที
เออกอบขาลง
ขายลง
เอานั่นก็
ทีละข้างไงเออกำลังเนาะ
มีความกระบอก
พี่เอาโจเซเอ็นนะดุ้งมันแน่เนี่ย
คนที่ส่งมันนะตะกี้เราลองดูรถมันนะคนที่มาส่งมาตอย
อินเตอร์ไม่ใช่อินเตอร์
ไม่ชอบอินเตอร์
ไม่มีคนอื่นมาด้วยหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
มัน
อ่าโอ้กรอบอย่างนั้นเนาะใส่
เขาแหละ กอบใส่
กำใส่เคจีฟาด
ที่ชี้แกมาแหละ
อ๋อ
ว่า
กอบใส่ที่จีตัวมัน
โตยว่าเอามาเปลี่ยนในม่านกูนะ
โอ
มาได้มาแหละ
้
ว่าเอามือแตะไว้นะตีว่าเอาในม่านนะกันนะ
เอาเลย ตีติ๊กติ๊กเออตีในแม่นั่นแก
ดู
ไอ้แบงค์
สุดแห่งแม่งโอ้หนีแบงค์
เอ้ ย
เออ
ไอ้แบงจี้แน่มาได้เนี่ย
เออเนี่ยมาเลย
พอเดินหนีไปปุนเดอร์คิง
ไฟมันเนาะ
เขาแหละมันเจหมอเหม่อวิ่งกันหมดเนี่ยเขาแหละ
นี่หมอวิ่งหนี
ไอ้บัตรวิ่งมาย่าคนไข้เดินเข้ามามันก็เจลุมเขาเนี่ยบัตรคว้าแขนได้
ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ไอ้เกดบอก
กูอยู่ข้างไอ้เปิ้ล
อ๋อเหรอ
ไอ้แบงค์จะเอาลงไงเอาลงไม่ได้ไง
นี่ปล่อยเรายืนมือห้อย
เอาลงไม่ได้อ่ะ
อีอ๋อ อีอ๋ออยู่ข้างหลัง
มันไปหน่อยอะไรแรกไปไหวยืน
อันนี้หาย่างมาจาก กินข้าว
อ๋อกินข้าวมือนี่
ผัดไทยกำลังคาปาก
โอ้ตกอะไรบอสก่อนเนี่ยตก
เออไอ้บอดกะถ้าไม่ได้ไอ้บอดนี่โอ้โห
เออกับบอสแก เกิดกันนี่แก
ไอ้แบงค์เอาลง
เนี่ยใดเนี่ย
แบงค์จะเอานอนลงไงเอาลงมาได้แบงค์เตะขาลงนะ
เวเลียม เวเลียม
ไอ้ยามขี่จักรยานมาหนูพอดีเจอไอ้ยามประจันมาแล้วทางหลังนี่พอดีหนูวิ่งมาทางหลัง